สบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วกับคือเก่าเหมือนเดิมกับเช้านี้นะครับ คุณแม่เอาผลไม้
มาฝากมาต้อน
เอ่อมาฝากพร้อมกับค่ากาแฟพรุ่งนี้เช้าขับรถน่าจะประมาณเจ็ดแปดร้อยโล
จ้า
ไปเล่นที่ไหน
พรุ่งนี้ตีรถไปพักแรมอยู่ที่สว่างแดนดินบ้านแม่หน่อย บ้านแม่หน่อย บ้านอุ๋งอิ๋งนู่นน่ะ
อืม
บ้านบ้านเกิดแม่หน่อย
จ้า
ดีแล้วที่เรามาเจอตอนนี้เนาะ
เนาะบอกแล้ว
<laughs> จะตีรถกลับ
ยี่สิบโลจากบ้านอยู่อำเภอเมือง
อำเภอเมืองไอ้นี่เขา
จ้า
จ้ะชลบุรี
อยู่หลังเซ็นทรัล
จ้ะ
จ้า
เมื่อวานแม่โทรหา
ใช่ใช่
อืม
จ้าว่ายังไงนะวันนี้แม่เพิ่นบ่ออกบ่ออก
เออ
บ่ออกกล้องเลยขออนุญาตสัมผัสเห็นหน้าพยศ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเจออีก
มาเจออุ๋งอิงแล้วเอามาลัยให้เมื่อวานเราพูดไม่ถูกเนาะ
จ้า จ้า
จะมามอบมาลัยให้น้องสาวมาจากอเมริกา
จ้า โอ
ขอ้แล้วสำเร็จ ขอแล้วสำเร็จว่าถ้ามีโอกาสมาชลบุรีก็จะ
ขนลุกพี่น้องครับ กลับกลับมาจากบ้านพอดี
ก็เลยลงมา มาอะไร
กลับกลับจาก
หนูมาได้สองอาทิตย์แล้วเด้อ
อืม
จ้า แล้วหนูเคยขอไว้แฟนหนูเขาผ่าตัดเนาะ
จ้า
แล้วหนูก็เลยเอ่อขอไว้สองอย่าง
จ้า
แล้วก็เออนั่นแหละก็เลยทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดี
อืมแล้วแม่มีความเชื่อเหรอ
ก็เลยบอกว่าถ้ามี โอ้เชื่อนี่เป็นคนเชื่อมาก
เหรอ
เชื่อแล้วก็ดูมาก่อนเรามาดูทีหลัง
เชื่อมากอืมจ้ะ ก็โอมอุ๋งอิงทุกวันแหละสวดมนต์เสร็จก็โอมอุ๋งอิงอุ๋งอิง
<laughs>
ไม่รู้เรามาดู
เพียงโอม
เอ
ทีหลัง
อุ๋งอิงอุ๋งอิงเพียง
อ
จริงไปเล่นนินจงนินจาเราก็ไม่มีโอกาสได้ดูเนาะ
อืม
เริ่มเริ่มเริ่มดูเห็นนางตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้ก็ตั้งแต่เริ่มต้นเลยจ้ะก็ดูพ่อยุทธตั้งนานแล้ว
ตั้งแต่แรกเลย แล้วก็มีความเชื่อพอยุทธพูดก็เออลองดู
ถูกต้อง
ทีแรกลองดูไหมแม่
อืมนั่นแหละเรารุ่นเดียวกันเด้อ
อืม จ้ะ
จ้ะ
อ๋อเอาถ้างั้นเป็นเพื่อนสาวเลยถ้างั้นจ้า
อะไรกัน เอาเพื่อนสาวเจยุทธเจยุทธเจยุทธ
มีอะไรทักหา ทักเออถ้างั้นทักทายได้ มีอะไรทักทายได้
จ้า นั่นแหละ
มันมีความเชื่อยังไงบ้าง
เชื่อนะหนูเป็นคนหนูหนูก็เซนส์หน่อยๆเหมือนกันจ้าหนูก็เลยบอกเขาพอแฟนจะผ่าตัดก็เลยบอกว่าขอนะก็คือแบบว่าขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไม่ได้ขออะไรขอให้ทุกอย่างดีขึ้น
จ้ะ อืม จ้ะ เออมันราบรื่นสิ่งไหนที่เราพอบ่นได้สิ่งไหนที่ทำให้จิตใจเราสบายใจเราก็ทำไปนะ
จ้า ใช่ ก็เลยบอกว่าแล้วหนูไปสอบไปนั่นด้วยสอบสัญชาติหนูเอาสัญชาติที่นู่นหนูก็อยู่นานแล้วเนาะ
อ๋อ จ้ะ
ก็เลยบอกว่า
มันยังไม่ได้ คือมันอยู่นานแล้วมันยังไม่ได้
คือ
มันยังไม่ผ่าน
ไม่ใช่หนูยังไม่ได้เอาหนูก็เลยขอโทษขอให้ทุกอย่างราบรื่นหนูก็ทำ
อ๋อ เออ ก็ทำเรื่องไป
ข้อสอบหนูไปอย่างดี
จ้ะ
เดินตัวลอยเลยนะเดินออกมา
อืม
เดินเหมือนเรา
คือมันไม่มีอะไรขัดขวางเราเลย
ไม่มีไม่มีของสามีก็ราบรื่นหมดเลย
อืม
ก็เลยบอกว่าถ้ามีบุญวาสนาต่อกันก็ขอให้ได้เจอ
นี่
อืม
พอดีกลับมาแล้วไม่มีข่าวด้วยว่าเราจะลงมา
แล้วหนูดูอยู่
ปกติไม่มีข่าวไม่มีคิวนะแม่
เหรอ
ไม่มีข่าวไม่มีคิว
หนูก็เลยเปิดดูบอกบอกโซนนี้ลงลงเมื่อวานระยอง
บอกเมื่อวานเอง
ของผมน่ะ ตัวผมเองน่ะอยู่วงแท้ๆน่ะยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าไม่รับงาน
เหรอ เหรอก็เลยเปิดจุดเขาบอกเจ๊มาอำเภอพานทองมันอยู่ตรงไหนว่าพานทอง
<laughs> ไม่ทีแรกแม่จะไปหาผมที่ปลวกแดง
ปลวกแดงเราบอกมันไกลไหมถาม
ปลวกแดงก็ของผมจับ จี พี เอส มาตรงเนี้ย มันประมาณเจ็ดสิบห้ากิโล
อืม
แต่ผมเล่นออกวิ่งวิ่งออกเส้นบ้านบึง
จ้ะของหนูมาจากอำเภอเมืองเลยยี่สิบกิโล
อำเภอเมืองก็ยี่สิบกิโล
จ้ะยี่สิบ
อ่า
ถาม จะถามพ่ออูป้าเป็นมะเร็งเต้านมที่ให้คีโมสามครั้งอีกห้าครั้ง จะบนอุ๋งอิ๋งให้หายได้ไหม มันมีวิธีขอเชื่อเนาะขอยังไงหรือว่าอธิษฐานยังไง
อันนั้นมันอยู่ที่ความเชื่อ ไม่ก็แล้วแต่ความเชื่อแม่ ผมก็ไม่กล้าบอกว่าลูกสาวเป็นอะไร
เลย เออ
แต่เชื่อที่พูด
เออใช่
เชื่อที่
ผม
ถ้าเจอนี่ก็เดี๋ยวจะเอามาลัยไป ให้หน้าเวทีตรงนี้ถ้าไปชลบุรี
<chuckles> ก็มีแต่กำลังใจแค่นั้นแหละเนาะเออ
ใช่ แต่นี่เชื่อ
ใจ
เป็นคนเชื่อมาก
เออ
เชื่อ ขึ้น ขึ้นเครื่องบินก็ขอ ขอให้
เออให้แม่เดินทางปลอดภัย
ทุกอย่างราบรื่น อะไรก็ราบรื่น ประมาณนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเจอตัวจะให้
โอ้คืองามแท้
จับของเนาะ
<laughs>
อืม
แม่บีมาแล้วน่าจะน่าจะใกล้ๆกันแล้วถ้าแม่
แม่บีมาแล้วไปจอดรถใกล้ ๆ แกนั่นแหละ
ถ้าแม่บีมากันอุ๋งอิ๋งก็น่าจะเตรียมตัวออกมาแล้วล่ะ
จ้ะ
เพราะว่าส่วนมากเขาจะอยู่ด้วยกัน
หนูก็เลย อืม ก็
อยู่ชลบุรีอยู่ใกล้ๆกับ
คิดแต่ว่า
จ้า
เซ็นทรัลอยู่ข้างเซ็นทรัล
จ้ะ
เพิ่นมาหาลูกสาวแม่บีสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีมายัง
มาหาลูกสาว
สวัสดีจ้ะ
ลูกสาวออกมายัง
ก็ไม่แน่ใจจ้ะเพราะว่าบินกลับไปพักอยู่คอนโด
โอ้เพิ่นมีบ้านเพิ่น
มาแล้วล่ะจ้ะ
โอ้ก็
แม่บีแม่บีเพิ่นมีบ้านอยู่กรุงเทพ
เจอปุ๊บหนูก็กลับเลย โอ้
มาแต่อเมริกาได้นี่
จ้ะ
ตั้งสิมาหาลูกสาวได้ยังปะ
เพื่อนสาวเพื่อนสาว <laughs> เพื่อนสาว
เป็นเพื่อนสาว
ขนาดใกล้ถึงแล้วล่ะจ้ะ
อ่า
ที่คนมามาทำ
จ้ะ
อืม
เขาก็ตัวไม่อ้วนเนาะตัว
จ้า
อืมแกผอมลงเยอะ
เล็กๆทั้งนั้นเลย
จ้า ตอนนี้หุ่นดีมาแล้วล่ะเพิ่นซุมื้อเพิ่นเพิ่นเป็นซ้อแล้วเด้
อืม ซอบี
ซ้อบีแล้วทุกวันนี้เป็นเจ้านายแล้วเด้ทีมงานนี่เงินซ้อเงินบอสมาเลยเด้
อืม จ้ะ
อันนี้หลานชายครับหลานชายผมทั้งหมดอ่ะมาทำงานให้ก็เลยดูแลเด็กๆไป
อืม
เดี๋ยวป้าจะขอเอาหรอก
จ้ะ
ขอเอา
อธิษฐานแม่ขอนางกันนางก็อย่าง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 พวกเราเนี่ยแหละนางก็ไม่ได้คิดว่านางเป็นอะไร
ใช่ ใช่
ก็อย่างพวกถูกหวยถูกอะไรมันอยู่ที่จังหวะนางเนาะ
เนาะจริงจริงจริง อันนี้เรื่องจริง
เออแต่ว่านางก็เคยพูดกับกับผมอยู่ว่าแต่ก่อนนะ พ่ออย่าขอเลย
อืม
ถ้าจะให้แม่จะให้เองแต่ก่อนก่อนแต่ก่อนที่จะ
อ๋อแล้วแต่บุญบารมี
ไม่
อือฮึ
ไม่รู้นางจะพูดนางจะเป็นคนพูดอย่างนั้นอ่ะ
ไอ้ห้าสองก็ยังเนาะ ไอ้ห้าสองอะ ใหม่ๆห้าสอง
เออ รถคันเนี้ย
เออ
วิ่งไปวิ่งมาอยู่น่ะ
เนาะ
นางจะพูดแบบนั้น
จ้ะ
แต่โอ้ได้มาเห็นเวทีใหญ่เนาะน้อยเวทีดูแต่ใน
อืม
ดูแสงก่อนดูแสงก็ประมาณสักทุ่มหนึ่งแสงสีเสียงมันก็จะขึ้นแล้ว
อืม
นางก็จะขึ้น check sound mix
วิ่งจากชลบุรีมานี่ก็แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
นี่ยืนอยู่ด้านข้างนี่ก็ได้เนี่ยตอนเย็นเออให้มัน
ถ่ายรูปแล้วอืมถ่ายรูปแล้ว
ตอนที่นางขึ้นเช็ค
ถ่ายรูปกับป้าย
เข้ามาก็จะ
เช็ค
เขา
ได้เห็นเลยเนาะ
ทรง check sound แล้วไปลูกแล้วลูกคือบ่ลง บ่งับฝาลงเสร็จยัง นี่จาก จากความเชื่อความศรัทธาแล้วอธิษฐานว่าจะได้มา
อืม จ้ะ
ปกติคิวงานไม่มีครับเราเราเราจะถ่ายหนังปกติเราจะถ่ายหนังยี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
อืม อืม
ไม่รับงานทั้งสองวง
อืม
แต่พอดีเกิดอุบัติเหตุอะไรไม่รู้ก็เลย
เออเนาะ
ก็เลยหยุด หยุดการแล้วก็
อืม ก็เลยได้ลง
กำนันแก่ก็ เอาลงมาตรงอันนี้เป็นงานด่วนนะเนี่ย
หนูก็ว่าแคบๆเนาะบอกมาลงตรงนี้ว่า
น้องสาวบอกพานทองพานทองแค่นี้เอง
อันนี้เขาขยับให้ดูพอดีตลาดเป็น
เหรอ
เอฟ ซี เราด้วย
อืม
ตลาดก็ เอฟ ซี ก็บอกว่าคนน่าจะเยอะก็เลยปิดปิดถนนเส้นนั้น
อื
ให้ให้ขยับไปได้อีก
ม
ปกตินี่อยู่ตรงรถคันนี้สังกะสีอยู่ได้
อืม
เดี๋ยวเขาขยับให้
แล้ว แล้วขายบัตรตรงไหนนี่
เมื่อคืน เมื่อคืนก็น่าจะร้านแตกมั้งเมื่อคืนนะอยู่ที่ปลวกแดง
คนเยอะเนาะสาวโรงงาน
จ้ะ เห็นมันเขียนโรงงาน Eastern Seaboard
อืม
อันนี้ก็อมตะซิตี้
อืม
เออ ตอนเนี้ย อันนี้ก็โรงงานเหมือนกัน
เขาทำกันแล้วเนาะ
ก็น่าจะน่าจะเยอะอยู่
คนมาจาก ใช่
เสร็จตอนนี้ก็ตีกลับอีสานแล้วครับนี่ วิ่งเจ็ดร้อยกว่ากิโลนี่
เออถึงว่าเราดวงจะได้เจอเนาะ
เออ ก็เดี๋ยวบอกว่าถ้า
น้องนุ่งบอกพานทองอาพานทองอยู่แค่นี้เดี๋ยวพาไปว่าเงี้ยมัน
ถ้าบุญสัมพันธ์นะ อืม บุญสัมพันธ์
จ้ะ
ใกล้
นะ บุญสัมพันธ์ขอให้ได้เจอ
เออ <chuckles> เนาะ
ขอให้ได้เจอ
เจอ
ขอให้ได้
จ้ะ <laughs>
ก็เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเคยเคยจดเบอร์พ่อยุทธไว้อยู่ว่า
อ
อืม
เงี้ยเราจดใส่สมุดืไว้เราไปดูเออ
มที่ผมไลฟ์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
จ้ะ
ไลฟ์ตอนเช้า
เบอร์เลขท้ายเก้าหกหกน่ะ
ๆก็เปิดหากัน
ครับผม
จดไว้หลายปีแล้ว
อืม
ที่จริงมันก็หลายเครื่องอยู่ เก้าหก ก็จะเป็นเบอร์ เบอร์กลางที่ผมโทรด้วยไป แต่เบอร์อย่าง อย่าง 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 อย่างเครื่องที่ไลฟ์อยู่เนี่ย มันก็มีเบอร์มีอะไรอยู่แต่ว่าไม่
อือฮึ
ไม่ค่อยฝากเบอร์ให้ใคร
จ้ะ
เพราะว่าบางที
หนูก็ฟังทุกวันนั่นแหละแต่หนูไม่คอมเมนต์
บางบางทีเราไลฟ์อยู่ เราไลฟ์อยู่ก็โทรศัพท์เข้ามามันก็ตัดสายอย่างเงี้ย
อืม
ขับสิบล้อก็ดู
เราก็เลยให้เฉพาะเบอร์นั้นไว้
อยู่นั่นแหละพูดดีผัวเมียคู่นี้เนาะเขาไปด้วยกันเนาะวันนี้น่ารักจังเลย
อืม นั่นแหละ
ก็อยู่มาอย่างงี้แหละแม่ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยทะเลาะกัน ส่วนมากถ้ามีปัญหาเราก็ไม่
ใช่
เวลาเราเกิดเรื่องเราก็อย่า อย่า อย่า
กระนุ่ง
จ้ะ
คุยกัน
นิ่งกัน
จ้ะ
มันก็มีอยู่แล้วแหละคนเราอยู่ด้วยกันมันก็ลิ้นกับฟันเนาะ
เนาะ
อืม แต่ว่าของผมก็คือใช้ ใช้ ใช้ เอ่อ วิธีก็คือถ้าไม่พอใจก็หยุดก่อน
อืม เงียบเนาะ
ลูกเรียนจบหมดแล้วเหรอคะ
ลูกสาวเพิ่ง เพิ่งเพิ่งเข้าปีหนึ่งปีสองลูกชายเป็นตำรวจ
เขาเป็นตำรวจลูกชายเขาเป็นตำรวจใช่
แล้วใครแต่งงานลูกชาย
ลูกชาย
อ๋อตอนดูตอนแต่งงาน
ลูกชาย จ้ะ ลูกสาวตอนนี้ก็เพิ่ง เพิ่งจะเรียนนิติศาสตร์ปีแรก
ชมพู่เนาะอืม
จ้ะ แล้วขอเรียนรัฐศาสตร์ต่อ
อืม ดี ๆ ๆๆเนาะ
แต่ไม่รู้จะจบไม่จบผมก็ไม่ได้หวังอะไรหรอก
เออ อะไรก็ได้เนาะ
ที่จริงชวนให้มาอยู่หมอลำด้วยบอกว่า
อืม ถ้าคนรักเนาะ
แต่เขา เขาก็บอกให้เรียนก่อนไม่ ไม่นั่น
อืม
แล้วแต่เขาลูกคนเดียว ลูกสาวเดียวเท่านั้น
อือฮึ
ลูกชายเขาก็เป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว
จ้ะ
ฟงแฟนเขาก็มีหมดแล้วอย่างเงี้ย
จ้ะ ดีๆๆ
ก็การชัยก็ไปวงสองเนาะ
เขาให้ไปเป็นผู้จัดการวง
อืม อืม
เออ ตอนนี้ก็น่าจะวัน วันนี้น่าจะไลฟ์อยู่ที่บ้านครับมั้งตอนนี้
เออ ไกด์ใหม่ <chuckles>
อื ม เอาคลิปนี้ไปสมิธสกอนพี่น้องครับ เดี๋ยว
จ้ะ
คุยกันนอกรอบอีกทีนึงครับนี่จะสบายดีพี่น้องครับ
โชคดีจ้ะ